โดยภายในงานเด็กดี V-Star ได้เข้าฐานกิจกรรม Activity Learning โดยองค์ความรู้ ศีล สมาธิ ปัญญา โดยการเล่นเกมกิจกรรม ทายภาพประวัติพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกมบิงโกศีล 5 และความดีสากล ทั้งยังได้เข้าฐานรับชมภาพยนตร์ 3 มิติ เรื่องภูมินรกภพสวรรค์ และพระพุทธเจ้าปราบมาร ทำให้นักเรียนได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนรกสวรรค์ การทำทาน อานิสงส์การรักษาศีล และโทษแห่งการผิดศีล จากนั้นได้อิ่มอร่อยกับอาหาร ขนม และเครื่องดื่มมากมายจากผู้ใหญ่ใจดี ภาคบ่ายคณะครูและนักเรียนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และนั่งสมาธิ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีเปิดกิจกรรม โดยนางสาวกุลชา เจริญดำรงเกียรติ อาจารย์ประจำวิทยาลัยเทคนิคนนทบุรี กล่าวรายงานต่อท่านประธานสงฆ์ ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ก้า จิตตรักโข ประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานสงฆ์ โดยมีนางรุ่งทิพย์ บุญตะจีน ผู้อำนวยการโรงเรียนเจริญรัตน์อุปถัมภ์ เป็นประธานกล่าวเปิดงาน จากนั้นตัวแทนนักเรียนได้นำกล่าวแสดงตนเป็นพุทธมามกะ กล่าวคำปฏิญาณตนเด็กดี V-Star และประกอบพิธีมอบเกียรติบัตรแก่โรงเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ต่อด้วยการแจกของขวัญจากผู้ใหญ่ใจดี ซึ่งมีของขวัญมากมาย ทั้งตุ๊กตาหมูเด้ง ตุ๊กตาหมีเนย ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบแก่เด็กๆทุกคน สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้สำเร็จได้ เพราะความร่วมมือจากศูนย์ส่งเสริมศีลธรรม จังหวัดนนทบุรี องค์กรภาคี ทั้งภาครัฐและเอกชน ทุกภาคส่วนของจังหวัดนนทบุรี รวมทั้งคณะผู้บริหาร คณะครู นักเรียน คณะกรรมการดำเนินงาน และผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ที่ให้การส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมในวันนี้ ในการร่วมกันปลูกฝังเยาวชนให้มีศีลธรรม นำประเทศชาติให้เจริญมั่นคงสืบไปค่ะ กราบขอบพระคุณที่รับชม ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อให้ทุกท่านสามารถรับชมคลิปข่าวของบุญ News ได้ในทุกช่องทาง และอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาจากทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมๆกันกับบุญ News ค่ะ